วันนี้เครื่อง V8 นะเนี่ย โอ้โห เครื่องเสียงกระตาโคตรดีเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 นะครับนะ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าทางขวาของผมในเงินผมมีเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณ 144,450 ยูโรนะครับนะ ก็ซื้อรถได้หลายคันเลยนะครับนะ เพราะผมนั้นไลค์มาหลายไลค์ครับแต่ละไลค์ก็ได้ประมาณ 40,000 50,000นะ โอเคครับนะ เดี๋ยวเราจะมาออกรถคันที่ทุกคนขอเข้ามามากนะครับว่าพี่ออก Volvo หน่อยพี่ออกแต่สแกนเนียแล้ว Volvo ล่ะพี่ไม่ออกเหรอได้ครับเดี๋ยวพี่จะมาออก Volvo นะครับนะ Volcano ครับผม VN นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกกันเลยนะครับ ราคา 32,000นะครับ เท่าดาว DF เลยนะ ออกเลย เดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องก่อนนะครับ ก่อนมาแต่งนะ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ได้ yourself แล้วก็ผมไปเมืองซูริกนะครับ s i โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อ Volcano แล้วนะครับ หรือ Volvo นั่นเอง Volvo ของเรา เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ 3 2 1อุ้ยเสียงได้นะ เดี๋ยวฟังเครื่องหน่อย เดี๋ยวแลรถหน่อยเป็นไงครับ นี่คือสภาพในรถของ Volvo นะฮะ นี่ก็ โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวมีเปิดหลังคาด้วย เฮ้ย Volvo กูมีหลังคา ไอ้นี่มันเปิดรับเลยนี่หว่า ก็มีเปิดหลังคาด้วยของจริง ในรถก็ประมาณนี้นะครับ ที่นอน อู้ที่นอนดีเลยนะเนี่ย นี่ที่นอนมีเบาะด้วย โอ้โห เฮ้ย Volvo สบายว่ะทุกคน นี่ของทุกอย่างครบนะฮะข้างล่างหน้าจอก็สวยอยู่นะ หน้าปัดก็ใช้ได้นะครับนะ เดี๋ยวที่นอนดีนะเนี่ยดีบอกเลย แล้วก็มีอะไรหน้าต่างดูข้างบนได้ด้วยอะไรแบบเปิดประทุนนะโอ้โห เท่จัด บอกเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันเลย ไหนดูไฟหน่อยดูไฟหน่อยถ้ายังไม่แต่งเป็นไง ประมาณนี้นะครับ Volvo เดี๋ยวไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอเคประมาณนี้นะฮะ ไฟรอบรถ ก็จังเท่อยู่นะ เดี๋ยวเราขับกันเลยมา ก็เครื่องยังไม่มีเสียงนะตอนนี้ เดี๋ยวฟังในรถดีกว่า เสียงใช้ได้อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งเครื่องกันเลยนะฮะ ไป Configure Volvo จะเป็นคันหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้มันใส่ 8x4 มาก <laughs> <laughs> จะเอาจับแต่รถดีๆไปแต่ง 8x4 อ่ะไม่เท่เลยว่ะเฮ้ยแต่ Volvo บางโคนสวยนะผมว่า อุ้ยท่อหลังสวยอ่ะโอ้โหโอ้ยชี้ โอ้ยเครื่องสวยว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอะไรก่อนเอาไงดีแบบนี้แล้วกันสวยสวยสวยทุกคนโอ้สวยว่ะ โอเคครับเดี๋ยวไป set cabin ต่อเลยนะ cabin high medium อุ้ย high มันดู Volvo จังวะ จะขอต่ำแล้วกันนะฮะชอบอย่างงี้ เฮ้ยอย่างงี้ก็ได้ มีหน้าต่างบนด้วยโคตรดีอ่ะ ต่อไปก็ engine มีอะไรมา V8 เลย <laughs> เดี๋ยวเครื่อง V8 เดี๋ยวผมจะมาลองสักวันผมจะรีวิวเครื่องทุกเครื่องนะว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะ gearbox เอาสัก 2,400 แล้วกัน นะ Extra ผมจะซื้อเอ้ยอ๋อสี มีอะไรบ้าง เอ้ยมีบังไอ้นี่เหล็กอ๋อสีแล้วกัน ข้างหน้าอุ้ยมีเหล็กด้วยโครเมียม ใส่โครเมียมดีกว่า เฮ้โคตรเหล็กเลย ต่อไปมีอะไรเนี่ยชิลอ๋อใส่ป้องกันตรงนี้ ใส่เหล็กตรงนี้ด้วยโอ้ เท่นะ เอ้ยมีล้อหลังด้วย อ๋อมีเลือกสองแบบเอง ก็ผมไม่ใส่แล้วกันนะ ไอ้ดอนไล <laughs> ยังไงเนี่ย โอ้โหมีเสริมนี้ด้วยโอ้ โหไม่ธรรมดาจริง Volvo เรา โอเค เสริมอะไรมั่งนะ ทางแล้วใส่ซ้ายขวาแล้วโครเมียมแล้วโอเคครับหมดแล้วนะตอนนี้เหลือเบาไปก็ accessory ข้างบนไปนะครับโอมี beacon bar นะฮะมี โอเคมีไซเรนใหญ่นะโอเคสีอะไรดี ผมน่าจะแต่งรถธีมสี จริง สีดีวะ ไม่เคยแต่งธีมสีเขียวเลยเดี๋ยวขอแต่งธีมสีเขียวสักคันนะ เขียวก็ LED เหลืองเลย LED เหลืองๆนะ โอ้ย <laughs> LED เหลืองเดี๋ยวผมจะแต่งรถธีมเขียวนะ Volvo มาสีเขียวอยู่แล้วให้แต่งสีอะไรล่ะ <laughs> อย่างไรบ้างครับ ข้างหน้านี่อีกมี high bar นี่ ใส่ horn สีเขียวไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยมีเบคอนเดี๋ยวใส่ไซเรนแล้วกัน ไซเรน ต่อไปก็ไฟนี้ไฟ เฮ้ยไฟนี้ K300 โอเค K300 ต่อไปก็ไฟ JB JMB นะครับ ร้อนเว้ย อากาศร้อนจริงทุกคนนะ ไฟเหลืองไฟเหลือง โอเคครับต่อไป LED LED ก็ต้อง เหลืองไปเลย แต่งเหลืองแต่รถเขียวนี้ก็ไม่เอา ต่อไปอะไรอีก Visual Bar อุ้ยมีนี่ แม่เยอะจริงๆ Volvo นี่บาร์2ชั้นเลย ไฟเยอะไหมไม่เยอะมีสัญลักษณ์ด้วย รถ EV เว้ย รถ EV ครับรถ EV ใส่ป้ายทะเบียนแล้วกัน บาร์ล่างเดี๋ยวมาผมใส่แต่บาร์ล่างพอนะบาร์บนไม่ใส่นะฮะ ไฟ JB JB อย่างเดียวนั่น โอเค300ด้วยอ่ะ โอเค มาตีมเขียวซะแล้วเรา โอ้ยังมีไฟข้างล่างอีกอ๋อมีลายเส้นนะฮะก็ปกติครับใส่เลย KTJ 1999นี่นะลายเซ็นประจำตัวเลย199มีบาร์ล่างอีกนะมีบาร์ล่างอีก โอ้ยกดไม่ถึง เชโดยังหลายไฟเลย ติดไฟเยอะๆนะครับเท่ คือมันปมสมัยเด็กอะสมัยก่อนนะบ้านผมอะเป็นสวนไงแล้วเวลาจะถมบ่ออะไรทีอะต้องแบบจ้างรถบรรทุกมาถมบ่อนะ แล้วรถบรรทุกแต่ละคันอะแต่งเทพๆทั้งนั้นเลยแบบโอ้ยขนาด6ล้อภาคใต้นะแต่งเทพจัด แล้วแบบโอ้โหไอเราก็ความฝันนะอยากจะทำบันนี้ก็ได้เล่นเลยครับได้เล่นจริงนะเกมรถบรรทุกนะ หมดแล้วมั้ง บาร์บนผมไม่ติดนะฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็ล้อ เดี๋ยวล้อหน้าก่อนล้อหน้าก่อน front เดี๋ยวเราจะเอาล้อแบบที่3นะฮะ ล้อประจำผมเลย เฮ้ยเอาล้อปกติดีกว่าไม่ค่อยใช้ล้อนั้น โอเคประมาณนี้ โอเค ทำสีหน่อย รถเขียวล้อต้องฟ้า รถต้องล้อต้องฟ้า เดี๋ยวฟ้าเหลืองดิเฮ้ยไม่เข้ากันเลย เงินฟ้าเลยโอ้โหเหงื่อไหลกูโอ้ยร้อน เฮ้ยไม่เท่ เอาเป็นสีขาวแล้วกันไม่เอาอะไรมากนะ โอเค ต่อไปก็ล้อหลัง โอเคให้มันมีน็อตหน่อยนะน็อตสักน็อตสีเหลืองแล้วกัน มันน็อตเขียวดีกว่านะ ต่อไปก็แบบไหนดีไทย รูเล็กรูใหญ่รูเล็กรูใหญ่ ผมว่าถ้าดูจากภายนอกรูเล็กก็ได้นะ โอเค น่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะไปแต่งสีกันเลยเป็น skin ไหม แม่ <laughs> skin ไม่เอื้อสีกูเลย โอ้โห เรามาสายเขียวซะด้วยรอบนี้ เดี๋ยวนะ skin นี้ไม่เข้าสีเขียวเลยเดี๋ยวขอเอาออกแล้วกัน อุ้ยสวยจัดสีเขียว โอ้พ่วงสายเขียวเลยวันนี้มาโอเคครับ เดี๋ยวขอเลือกเขียวดีๆนะเขียวดีๆนะ เขียวสายมิ้นท์เลยไม่เอา เขียวประมาณนี้นะฮะได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมซื้อเลยนะ ไป โอเคครับมาแล้วครับผมตอนนี้แต่งแล้วนะฮะ โอ้ยร้อนมากเลยตอนนี้เหงื่อไหลแผลบๆเลย โอเคครับนี่ วันนี้เครื่อง V8 นะเนี่ยโอ้โหเครื่องเสียงกระตาโคตรดีเลย โอ้ยังลั่นเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูไฟหน่อยดิ โอ้โห ไฟแม่ง โคตรเลย โอ้โหไซเรนก็เขียวจัดอะรถสายเขียวของจริงอะขนมะนาวแน่นอนคันนี้เดี๋ยวเอาล้อลงหน่อย โอ้โห แม่ หุยเท่ว่ะคันนี้แบบเท่จัด Volvo โอ้ เฮ้ยเท่ว่ะทุกคนโอเค นะครับนะใครชอบคลิปในการรีวิวการซื้อรถ Volvo นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ครับพี่เคิลก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับร้อยแรงน้องเฮ้ย
ลมเว้าลมหนาวที่ไร พี่หนาวใจหนาวกายกระเซา